วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะมาแก้ไขวิธีนะครับ น้ำไหลเข้าเครื่องซักผ้าช้านะครับ หรือว่าไม่ไหลเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันเกิดจากอะไร ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปหมุนตรงนี้ก่อน หมุนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีคราบตะไคร่หรือว่าหินปูนอยู่ในนี้นะครับ เรามองดีๆนะครับในนี้ จะมีหินปูนหรือว่าตะไคร่น้ำเต็มไปหมดนะครับ ดูนะครับ ก็ฉีดทำความสะอาดนะครับ ฉีดทำความสะอาด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ผลไหม ใส่กลับลงไป เอ้ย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  เสียบปลั๊กดูนะครับ อืมได้แล้วนะครับ ก็พอได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แก้ไขวิธีน้ำไหลเข้าเครื่องซักผ้าช้านะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีวิธี แก้ไขปัญหาต่างๆมาให้ชมครับ ขอบคุณครับ